ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์ คล่องแคล่ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เลขที่ 16 วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสารประกอบคาร์บอนในสิ่งมีชีวิตค่ะ ในรายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติมค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะคือเคมีเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต 2.1 อะตอม ธาตุและสารประกอบ 2.2 น้ำ 2.3 สารประกอบคาร์บอนของสิ่งมีชีวิต 2.4 ปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งหัวข้อหลักที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือสารประกอบคาร์บอนของสิ่งมีชีวิต 2.3 สารประกอบคาร์บอนของสิ่งมีชีวิต 2.3.1 คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิพิด และกรดนิวคลีอิก จุดประสงค์ของการเรียนรู้คือ สืบค้นข้อมูล อธิบายโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรต ระบุกลุ่มของคาร์โบไฮเดรต รวมทั้งความสำคัญของคาร์โบไฮเดรตที่มีต่อสิ่งมีชีวิต สารประกอบคาร์บอนที่พบในสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จัดเป็นสารอินทรีย์ มีหลายประเภท เช่น คาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโน โปรตีน ยูเรีย มีเทน ลิพิด และกรดนิวคลีอิก อะตอมของคาร์บอนก็จะมีอิเล็กตรอนที่อยู่ในวงนอกสุดเท่ากับ 4 โมเลกุล ทำให้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 4 สามารถเกิดพันธะโควาเลนต์ได้ทั้งหมด 3 รูปแบบ
ด้วยกันนะครับก็คือพันธะที่
ได้แก่ พันธะเดี่ยว พันธะคู่ และพันธะสาม โดยปกติอะตอมของคาร์บอนสร้างพันธะโควาเลนต์กับอะตอมของธาตุอื่นๆ เช่น ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจน แต่ถ้าเป็นสารอินทรีย์ที่มีอะตอมของคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเท่านั้น จะเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ยกตัวอย่างเช่น มีเทน อีเทน เอทิลีน และอะเซทิลีน กลุ่มอะตอมที่แสดงสมบัติโดยเฉพาะในโมเลกุลเรียกว่าหมู่ฟังก์ชัน เช่น ไฮดรอกซิล คาร์บอกซิลิก คาร์บอนิกกลุ่มคีโต คาร์บอนิกกลุ่มอัลดีไฮด์ เอมิโน ซัลไฮดริก และฟอสเฟต จะพบในสารเฉพาะของคาร์บอน เราจะมาดูกันนะคะว่าในกลุ่มฟังก์ชันเหล่านี้ เราจะพบในคาร์บอนอะไรบ้าง กลุ่มไฮดรอกซิล พบในคาร์โบไฮเดรต เช่นน้ำตาล แอลกอฮอล์ เช่น กลีเซอรอล คาร์บอกซิลิกจะพบในกรดอะมิโน ลิพิด เช่น กรดไขมัน คาร์บอนิกกลุ่มคีโต จะพบในคาร์โบไฮเดรต เช่น ฟรักโทส ไรบูโลส คาร์บอนิกกลุ่ม ไฮดีลัน จะพบคาร์โบไฮเดรต เช่น กลูโคส ไรโบส กาแลคโตส หมู่แอมิโนจะพบในกรดของแอมิโน ซัลไฮดริกจะพบในกรดแอมิโนบางชนิด เช่น ฮิสเทอีน หมู่ฟอสเฟตจะพบในลิพิด เช่น ฟอสโฟลิพิด กรดนิวคลีก เช่น DNA RNA และ ANP ปกติสารประกอบของคาร์บอนที่อยู่ภายในเซลล์จะอยู่ในรูปของพอลิเมอร์ ซึ่งพอลิเมอร์จะมีหน่วยย่อย เรียกว่าโมโนเมอร์ ยกตัวอย่างเช่น DNA โมโนเมอร์ของ DNA คือนิวคลีโอไทด์ โปรตีนเป็นโพลิเมอร์
นะครับ
โพลิเมอร์ของโปรตีนคือกรดอะมิโน แป้งเป็นโพลิเมอร์ แป้งเป็นโมโนเมอร์ของกลูโคส เราจะมาดูคาร์โบไฮเดรตกันนะคะ ประกอบด้วยคาร์บอน ออกซิเจน และไนโตรเจน ถ้าเราจะพิจารณาจากขนาดของโมเลกุล เราสามารถแบ่งคาร์โบไฮเดรตออกเป็น 3 ประเภท กลุ่มที่ 1 คือโมโนแซคคาไรด์ หมู่ที่ 2 ไดแซคคาไรด์ หมู่ที่ 3 พอลิแซคคาไรด์ ในส่วนของโมโนแซคคาไรด์ประกอบด้วยคาร์บอน 3-7 อะตอม เราจะพูดถึงโมโนแซคคาไรด์ที่มี 5 อะตอมขึ้นไป โมโนแซคคาไรด์ที่มีคาร์บอน 5 อะตอมเราจะเรียกว่าเพนโทส เช่น ไรโบส ไรบูโลส โมโนแซคคาไรด์ที่มีคาร์บอน 6 อะตอม เช่น เฮกโซส เช่น กลูโคส
โทส
ฟรักโทสและกาแลคโทส
และกาแลคโตสนะครับ
เราจะพิจารณาตำแหน่งของโมโนแซคคาไรด์จากแผนภาพจะเป็นศูนย์ของโครงสร้างที่มีคาร์บอน 6 อะตอม แล้วเราก็จะเรียกว่าเฮกโซส เราจะพิจารณาจากหมู่คาร์บอนิล โดยคาร์บอนตำแหน่งที่อยู่ใกล้กลุ่มคาร์บอนิลมากที่สุด เราจะนับเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 จากแผนภาพที่ให้มาจะเป็นโครงสร้างของโมโนแซคคาไรด์ของกลุ่มต่างๆนะคะ ถ้าเราพิจารณาจากจำนวนของคาร์บอน เราสามารถแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มเพนโทสและเฮกโตส เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพนโทสคือไรโบสและไรบูโลส ถ้าเป็นเฮกโตสก็คือกลูโคส กาแลคโตส และฟรักโทส กลุ่มคาร์บอนิลจะจัดเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มอัลดีไฮด์ กลุ่มที่มีไรบูโลส ฟรักโทส จะเรียกว่ากลุ่มคาร์บอนิก กลุ่มคีโต เราจะมาดูกลุ่มที่ 2 กันนะคะ คือกลุ่มไดแซคคาไรด์ กลุ่มไดแซคคาไรด์จะประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์ 2 โมเลกุลเชื่อมต่อกันโดยพันธะโควาเลนต์จะเรียกว่าพันธะไกลโคซิดิก ก็จะมีซูโครส มอลโทส และแลคโทส ซูโครส มอลโทส และแลคโตส ประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์ชนิดใด และเชื่อมกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบใด เราจะมารู้จักคำว่าเดลต้าและเซลตากันนะคะ หลักการของหมู่ไฮดรอกซิลและอะตอมของไฮโดรเจนที่เชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ของกลูโคส มีการจัดเรียงในระนาบสามมิติที่แตกต่างกัน ซูโครสจะประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์ก็คือกลูโคสและฟรักโทส คือคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 6 ส่วนของฟรักโทสก็คือ
คาร์บอน
คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 คาร์บอนตำแหน่งที่ 6 และคาร์บอนตำแหน่งที่ เพราะฉะนั้นนะคะตำแหน่งที่จะเกิดพันธะไกลโคซิดิกคือตำแหน่งที่ 1 ของกลูโคสและตำแหน่งที่ 2 ของฟรักโทส เพราะฉะนั้นนะคะพันธะไกลโคซิดิกจะเป็นแบบอัลฟา 1 2 ซึ่งถ้าเราสังเกตที่เกิดพันธะไกลโคซิดิกก็จะมีน้ำเกิดขึ้น
นะครับ ซึ่งซูโครสนะครับก็จะเป็น
ซึ่งกลูโคสก็จะเป็นพวกน้ำตาล น้ำตาลคั่ว น้ำตาลทราย น้ำตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว ถ้าเป็นน้ำตาลจากมะพร้าวก็จะได้น้ำตาลจากต้นมะพร้าว ถ้าเป็นน้ำตาลโตนดจะได้จากต้นน้ำตาลโตนดค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายก็จะได้ต้นอ้อยนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมอลโทสค่ะ จะประกอบด้วยโมโนแซคคาไรด์เป็นกลูโคสทั้งคู่ คือกลูโคส2โมเลกุลนั่นเอง วิธีการนับตำแหน่งของคาร์บอน ก็คือกลูโคสตำแหน่งที่ 1 กลูโคสตำแหน่งที่ 2 กลูโคสตำแหน่งที่ 3 กลูโคสตำแหน่งที่ 4 กลูโคสตำแหน่งที่ 5 และกลูโคสตำแหน่งที่ 6 และอีกหนึ่งกลูโคสนะคะ ก็คือกลูโคสตำแหน่งที่ 1 กลูโคสตำแหน่งที่ 2 กลูโคสตำแหน่งที่ 3 กลูโคสตำแหน่งที่ 4 กลูโคสตำแหน่งที่ 5 และกลูโคสตำแหน่งที่ 6 นั่นเองค่ะ มอลโทสจะใช้คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 4 จะกลายเป็นกรดพันธะไกลโคซิดิกนั่นเอง จะเป็นพันธะไกลโคซิดิกแบบแอลฟา 1 4 นั่นเอง ซึ่งมอลโทสเป็นน้ำตาลที่พบในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามอลโทส ซึ่งเป็นการแปรรูปเมล็ดพันธุ์ธัญพืช โดยส่วนใหญ่จะเป็นพืชจำพวกข้าว มอลโทสวิธีการเป็นวิธีการแปรรูป เช่น การผลิตมอลต์ข้าว เป็นการนำเมล็ดข้าวมาแช่น้ำแล้วปล่อยให้งอก ซึ่งในขณะงอกจะมีการสร้างเอนไซม์อะไมเลสมาย่อยแป้ง ให้มีโมเลกุลเล็กลง เป็นมอลโทสที่มีและกลูโคส จากนั้นนำเมล็ดข้าวที่งอกมาให้ความร้อนเพื่อหยุดการงอก ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตมอลต์ในรูปแบบต่างๆ เช่นอาจจะเป็นโจ๊ก เป็นมอลต์ข้าว หรือว่าอาจจะเป็นอาหารที่เรารับประทานก็คือข้าวหุงนั่นเองค่ะ แลคโตสประกอบด้วย คือโมโนแซคคาไรด์ก็คือกาแลคโตสบวกกลูโคส วิธีการนับตำแหน่งของคาร์บอนกาแลคโตส คือคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 6 ถ้าเป็นของกลูโคสทุกคนก็น่าจะนับเป็นนะคะ คาร์บอนตำแหน่งของพันธะไกลโคซิดิกระหว่างกาแลคโตสและกลูโคสก็คือ ตำแหน่งที่ 1 และตำแหน่งที่ 4 แบบเบลต้า
ที่1นะครับ
14 ค่ะ แลคโตสจะพบในน้ำตาลของนมงัวนั่นเองค่ะ ในน้ำนม นมงัวอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาเป็นพอลิแซคคาไรด์ พอลิแซคคาไรด์นะคะ จะมีหลายชนิดเลยก็คือ แป้ง อะไมโลส อะไมโลเพคติน ไกลโคเจน เซลลูโลส ไคทิน เพคติน เพปทิโดไกลแคน ในส่วนของแป้งก็จะเป็นอะไมโลส แผนภาพของอะไมเลสจะต่อกันยาวๆ พันธะไกลโคซิดิกแบบแอลฟา 14 อะไมโลสเชื่อมต่อด้วยกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบแอลฟา 14 แป้งเป็นอะไมโลเพคติน อะไมโลเพคตินจะมีรูปแบบในการแตกแขนงออกมาจากโซ่ตรง ตำแหน่งที่แตกแขนงจะใช้พันธะโคไกลซิดิกแบบเอลฟา 16 แต่การเชื่อมต่อกลูโคสในสายนี้จะใช้พันธะแบบโกโคซิดิกแบบเอลฟา 14 ความแตกต่างระหว่างอะไมโลสและอะไมโลเพคติน อะไมโลสก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่ละลายน้ำได้ไม่ดีทำปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนให้มีสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นอะไมโลเพคตินเป็นโพลิเมอร์ที่ละลายน้ำได้ดีกว่าอะไมโลสทำปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนสีม่วงแดง เมื่อทำให้สุกมีลักษณะใสและเหนียว ดูดซับน้ำได้น้อยและเกิดการพองตัวได้น้อยกว่าอะไมโลส ถัดมาเป็นไกลโคเจน จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายกับอะไมโลเพคติน แต่เขาจะมีการแตกแขนงมากกว่าอะไมโลเพคติน ในรูปแบบที่แตกแขนงจะใช้พันธะไกลโคซิดิกแบบเอลต้า 16 ส่วนเป็นพันธะที่ต่อกันจะใช้พันธะไกลโคซิดิกแบบเอลต้า 14 แบบเดียวกับอะไมโลเพคติน จะสะสมในตับและกล้ามเนื้อของสัตว์ ถัดมาเป็นเซลลูโลส จะใช้ในการเชื่อมแบบพันธะไกลโคซิดิกแบบเบลต้า 14 เซลลูโลสในแต่ละสายมีการเชื่อมกันในแต่ละ สลายยึดด้วยกันแบบพันธะไฮโดรเจน ในส่วนของสายที่ 1 และสายที่ 2 มีพันธะไฮโดรเจนยึดกันและติดกัน เซลลูโลสไม่ละลายน้ำ แต่สามารถดูดซับน้ำได้ ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักของผนังเซลล์พืช ซึ่งมนุษย์ได้รับเซลลูโลสเข้าสู่ร่างกายจากการรับประทานอาหาร เช่น ผัก ผลไม้ แต่เซลลูโลสจะไม่ถูกย่อยเนื่องจากในร่างกายของมนุษย์ไม่มีเอนไซม์สำหรับย่อยเซลลูโลส จึงเหลือเป็นใยกากอาหาร เป็นการเพิ่มปริมาณกากใยในอุจจาระ ทำให้ขับถ่ายสะดวก ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ถัดมานะคะก็จะเป็นไคทินพบในเปลือกของพวกกุ้ง ปู แมลง เพคตินนะคะจะพบในผนังเซลล์พืช เช่น ด้านในเปลือกของผลไม้ ส้มโอ เปปทิโอไกลแคนพบในผนังเซลล์ของแบคทีเรีย คำถามข้อแรกนะคะกไก่ถึงงองู คือแบบจำลองของ
ของโพลีแซค
พอลิแซคคาไรด์ชนิดใด 2 บริเวณที่ 1 2 3 1 ถึง 3 น่าจะพบพอลิแซคคาไรด์ชนิดใดกไก่ถึงงองูตามลำดับ โดยใช้ตัวเลือกกไก่ถึงงองู ในรูปนะคะ 1 วัวกำลังกินหญ้าอยู่ ซึ่งในงวงในภาพจะชี้ไปที่ตับ ซึ่งตับก็จะมีเซลล์ตับ ตำแหน่งที่ 2 คือ ไกลคลอโรพลาสต์ซึ่งในคลอโรพลาสต์ก็จะมีอะไรบางอย่างอยู่ เฉลยอะไรนะคะ ข้อ 1กไก่ถึงงองู คือแบบจำลองของ คือพอลิแซคคาไรด์ชนิดใดคำตอบก็คือคำตอบของไคโตรเจน ข้อ 2 บริเวณที่ 1 2 3 น่าจะพบพอลิแซคคาไรด์ในชนิดใดกไก่ถึงงองูตามลำดับคำตอบก็คือ 1กไก่ 2คอควายและงองู 3คอไข่นั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูกิจกรรมที่ 2.1 ลักษณะของแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้าคำถามข้อแรกนะคะ จากผลการทดลองแป้งแต่ละชนิด หลังได้รับความร้อนมีลักษณะเหมือน หรือแตกต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือ แป้งข้าวเจ้ามีลักษณะแข็งร่วนไม่เหนียวจับตัวกันเป็นก้อนถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ จะนุ่มเหนียวขุ่น